สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์เปิดและเยี่ยมผู้ป่วยที่รับการผ่าตัดรักษาโรคตาพร้อมมอบชุดของขวัญสภากาชาดไทยในโครงการขยายงานหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรมสภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีนายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวต้อนรับนางอังคณาหัตถกิจโกศลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์นายอำเภอชนแดนคณะแพทย์พยาบาลนักเรียนประชาชนและผู้ที่เข้ารับการรักษาดวงตาเข้าร่วมณโรงพยาบาลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์สำหรับโครงการขยายหน่วยงานแพทย์จักษุศัลยกรรมสภากาชาดไทยเป็นโครงการที่ปฏิบัติงานตามภารกิจหลักด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของสภากาชาดไทยซึ่งนอกจากจะให้บริการตรวจรักษาผ่าตัดโรคตาแก่ประชาชนและผู้ยากไร้ทั่วไปโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายแล้วยังให้บริการตรวจรักษาผ่าตัดโรคตาแก่พระภิกษุสงฆ์และนักบวชทุกศาสนาอีกด้วยโดยในวันนี้มีผู้มารับการตรวจ 668 ราย ผ่าตัดทั้งสิ้น 487 ราย แยกเป็นผ่าตัดต้อกระจก 254 ราย ผ่าตัดต้อเนื้อ 108 ราย ผ่าตัดแก้ไขเปลือกตา 5 ราย ผ่าตัดแก้ไขท่อน้ำตาอุดตัน 9 ราย นอกจากนี้ยังได้มอบแว่นสายตาผู้สูงอายุ 165 ราย ทางนี้โครงการหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรมสภากาชาดไทยเริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2538 เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุครบ 40 พรรษา โครงการนี้ได้ปรับปรุงและพัฒนางานมาเป็นลำดับและยังได้ปฏิบัติงานเชิงรุกด้วยการออกให้บริการสัญจรตั้งแต่ปี 2545 เป็นต้นมาโดยออกปฏิบัติงานในโรงพยาบาลอำเภอที่ไม่มีจักษุแพทย์และอยู่ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญประชาชนได้โอกาสในการรักษาและต่อมาในปี 2551 ได้พัฒนางานเป็นรูปแบบการนำรถผ่าตัดเคลื่อนที่ออกปฏิบัติงานและปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ห่างไกลปีละ 6 ครั้งและได้เคยออกปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพุขามอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อปี 2558 และนับตั้งแต่ปี 2538 จนถึงปัจจุบันโครงการนี้ได้การรักษาผ่าตัดแก่ผู้ป่วยโรคตาเช่นต้อเนื้อต้อหินโรคของเปลือกตาในผู้ป่วยทุกรายที่จำเป็นต้องรักษาโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายไปแล้วกว่า 180,000 คนและทำการผ่าตัดไปแล้วมากกว่า 55,000 คนทั่วประเทศ